ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้มิ้วนี่เป็นอะไรเนี่ย
คนบ้าดิพี่ ไม่คิดจะห่วงกันบ้างเลยหรือไงรู้สึกว่ามีคนสะกดรอยตามรู้ตลอดเลยอะ
ถ้าทางทำงานหนักอะเนี่ย
ย้ายไปอยู่ต้นซอยไม่ได้หรอ
เอ็งจะบ้าเหรอ
คนบ้าที่หนูบอกว่าเหมือนเดินตามหนูทุกวันเลยอะ
จะมารออะไรทุกวันวะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ไอ้มิ้วนี่เป็นอะไรเนี่ย ท่าทางลนลานเหมือนเจออะไรมาเป็นอะไรเปล่า
คนบ้าดิพี่มันวิ่งตามหนูสะกดรอยตามหนูอ่ะจนหนูสะดุดล้มเลยเนี่ย
คนบ้าเนี่ยนะสะกดรอยตามเอง <laughs> เองนี่ท่าทางทำงานหนักอะเนี่ยหรือว่าจะเป็นสเปคคนบ้าวะ <laughs> หรือว่าแกไปอาบน้ำอาบท่าปะเพอเจอใหญ่ละ
เอ้า พี่ช็อป พี่ช็อป โอ้ย มีน้องอยู่คนเดียวนะไม่คิดจะห่วงกันบ้างเลยหรือไง น่ากลัว พี่ช็อป พี่ช็อปพี่ พี่
อืม อืม
มิวไม่ไหวแล้วนะพี่มิวรู้สึกว่ามีคนสะกดรอยตามมิวตลอดเลยอะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ต่ออะมิวว่ามิวต้องเป็นโรควิตกจริตแน่ๆเลยอะพี่
มิว เอ็งใช่พี่ทำยังไงอะ บ้านนี้ก็บ้านพ่อแม่เราเราก็อยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วจะสวนจะไร่จะนาก็อยู่นี่หมด
ย้ายไปอยู่ต้นซอยไม่ได้หรอมิวจะได้ไม่ต้องเดินกลับบ้านเปียกๆแบบนี้ไปเช่าบ้านที่ต้นซอยเถอะ
นี่เอ็งจะบ้าเหรอบ้านก็มีจะไปเช่าบ้านอื่นทำไม
นะพี่นะ มิวไม่ไหวแล้วอ่ะมิวกลัวมิวไม่กล้ากลับบ้านคนเดียวแล้วเนี่ย
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน พี่อ่ะจะพยายามไปรับเองหน้าปากซอยนะเราจะได้เดินเข้าบ้านพร้อมกันไง
ขอบคุณนะพี่
งั้นพี่ไปก่อนละ ง่วง
พี่ช็อป
เอ้ามาสักทีนะ
พี่ นี่ไงคนบ้าที่หนูบอกว่าเหมือนเดินตามหนูทุกวันเลยอะ
แกนิ่งๆไว้นะ ไปกลับบ้านไง
พี่ช็อป พี่เห็นไหมอะว่า คนบ้านตามมาทุกวันเลยอะพี่
พี่เห็นแล้วแต่มิวไม่ต้องกลัวนะวันนี้พี่มีอาวุธ
ไปกันเถอะพี่
เอามิว
พี่ดูดิหนูจะไม่ไหวแล้วนะพี่มารอทุกวันเลยอะ
เฮ้ยจะจะมารออะไรทุกวันวะ ไปเถอะ
วันนี้พี่ชอมก็มารับไม่ได้ ดีนะที่บ้านนั้นไม่มาตามอ่ะ
ว่าไงจ๊ะน้องสาว วันเนี้ยสนใจมาเล่นสนุกกับพี่ไหม
นี่แกเป็นใครอ่ะแล้วแกต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
ต้องการอะไรงั้นเหรอ เดี๋ยวแกก็รู้
ช่วยด้วยค่ะ
วันเนี้ย มาถึงวันของฉันแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เงียบปาก ใครจะมาช่วยแกได้วะวันเนี้ยเป็นวันที่ดีของฉันไอ้บ้านั่นมันก็ไม่ได้อยู่ขวางหูขวางตาฉันแล้วด้วยวันเนี้ยแกเสร็จฉันแน่
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย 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 หนีไป
เฮ้ยหยุดเลยคุณตำรวจทางนี้ครับคุณตำรวจมิวเป็นไรไหมมิวคุณตำรวจครับช่วยด้วยครับ
หนีไป
มิวเจ็บตรงไหนไหม มิวใจเย็นนะ
พี่ชมหนูกลัว
ปลอดภัยแล้วนะมิวกลับบ้านกันเถอะ
โอ้ย ตำรวจจับคนร้ายไปนู่นแล้ว คุณเป็นอะไรไหมปลอดภัยดีไหม
ฉันต้องขอบคุณนะที่ช่วยฉันเอาไว้อะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ฉันเข้าใจนายผิดอะ
ไม่เป็นไรหรอกที่จริงผมก็ไม่ได้เป็นคนบ้าอะไรหรอก ผมเป็นแค่คนเร่ร่อนคนไร้บ้าน แต่ผมเห็นคุณเดินเข้าออกซอยนี้ทุกวันแล้วไอ้บ้านั่นมันสะกดรอยตามคุณทุกวันเลย ที่ผมมาช่วยคุณเนี่ย คุณจำได้ไหม ที่มีรถเฉี่ยวคนเร่ร่อน แล้วคุณก็ให้เงินไปรักษาโดยที่คุณไม่รังเกียจอะไรเลย
คุณระวัง คุณ คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย คุณมีแผลด้วยอะ
โอ้ย โอ้ย
ไปโรงพยาบาลกันเถอะไป
ไม่ไปผมไม่มีตังค์
โอ้ยไม่เป็นไร เอาเงินฉันไปแล้วเดี๋ยวฉันพาไป เร็วๆไป เดี๋ยวฉันพาไปแล้วคุณ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยค่อยๆเดิน ฉันจำได้แล้ว แต่ทำไมนายต้องปลอมตัวเป็นคนบ้าด้วยอะ
ก็ผมเห็นคุณเดินเข้าออกซอยนี้ทุกวัน แล้วไอ้บ้านั่นน่ะมันก็มาสะกดรอยตามคุณทุกวันเลย ผมกลัวว่าจะเกิดอันตรายอะไรกับคุณเข้า ก็เลยต้องปลอมตัวมาอย่างนี้แหละเพื่อที่ให้คุณบ้านั่นน่ะจะได้ไม่ต้องสนใจผมไง
อ๋อที่แท้ คุณก็เป็นคนดีนี่เอง ห่วงใยน้องสาวผม ไม่ใช่จะมาคุกคามน้องสาวผมตอนนี้ ไอ้คนร้ายนั่นก็ถูกจับไปแล้วเธอปลอดภัยแล้วนะ
ขอบคุณนะพี่เรา ก็ต้องขอบคุณนายด้วยนะ แล้วก็ ยังไม่มีงานทำใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะถือว่าฉันจะช่วยหางานทำให้ที่บริษัทของฉันนี่แหละแทนคำขอบคุณก็แล้วกันนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมากนะครับ
เอาละเอาละไม่ต้องไหว้แล้วพรุ่งนี้มาเริ่มงานเลยแล้วกันนะ ไปกันเถอะ
ไม่ต้องเล่ร่อนอีกแล้วเรา จะมีงานทำแล้ว
อะไร
ก็ดูมันดิ
อะไร
ก็ดูมันดิ
ก็กูบอกแล้วกูจะเล่น
พี่ช็อป
เอามามา ขอยแล้วขอยแล้ว พี่เห็นแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวนะพี่มีอาวุธ
ช่วยด้วยค่ะ
ใครจะมาช่วยแกได้วะ
เฮ้ย
ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม